ทงเช่าคอดีไทยทางเช่ามหาวิทยายลัยเกษตรศาสตร์กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะเรามาจับตาเรื่องความมั่นคงไทยกัมพูชาหน่อยดีไหมคะพี่สัมปรครับวันนี้ก็มองภาพใหญ่ขมรหน่อยกัมพูชาหน่อยนะคือสมรังสีน้องเหมียวท่านอันนี้ผู้นําฝ่ายค้านกัมพูชานะโพสเฟซบุ๊กเมื่อวานเนี่ยนะมีอยู่ตอนหนึ่งบอกว่าเนปาลอินโดนีเซียบังกลาเทศซีรยรยทาได้ข huh. มรนก็ต้องทําได้คือเป็นโมเดลเหรอเป็นโมเดลเลย คล้ายๆว่าจะเขมรต้องลุกฮือแบบในปาเนี่ยนะทำได้เลยล้มฮุนเซนมันจะเป็นอย่างนั้นได้เหรออ่างั้นเรามาถอดรหัสเรื่องนี้กันนะคะแข่รับเชิญที่จะมาร่วมวิเคราะห์พูดคุยกับเราคือท่านก็เป็นนักกฎหมายด้วยคุณไพศาลนักมงคลนะคะคุณไพศาลพืชมงคลขออภัยค่ะเป็นอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีตอนนี้คุณไพศาลอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณไพศาลครับสวัสดีครับคุณหรือคุณสมรานครับวันดีครับที่สมรังสีโพสผอมานมาสั้นๆเมื่อกี้นะ ในเปาโมเดลจะเกิดขึ้นที่คขมรมได้ไหมคุณไ a i า a คืออเราดูตรงนี้ก่อนนะครับสมรังสีเป็นใครสมรังสีเป็นฝ่ายข้านที่ต่อสู้กับวุนเซนมาช้านานแล้วนะครับจนในที่สู้ไม่ได้ต้องหนีไปรีไฟอยู่ในฝรั่งเศสและเมื่อไปรีไฟอยู่ตามประเทศนะครับก็ไปเสนอตัวต่างๆว่าขอให้ต่างชาติเี่นหนุนให้สมรังสีกลับมาเมียนาจนะครับก็จะอำนวยประโยชน์ต่างๆสารพัดชนิดนี่นะครับ ให้กับตะวันตกนะครับแต่ก็กระทำไม่สําเร็จนะครับ,รบแล้วหลังสุดเนี่ยก็เห็นเกิดเหตุที่เนปาลน,นะครับก็เลยคงมีความประสงค์จะให้หุนเซนล้มไปโดยลักษณะเดียวกับเนปาลถึงโทษตอนนี้โทษเป็นการใหญ่นะครับแต่นั่นก็เป็นความประสงค์ของสมรังสีที่ต้องการให้เกิดเหตุแบบเนปาลขึ้นในขมนร่แต่สภาพที่เป็นจริงเนี่ยมันแตกต่างกันมากเพราะอะไรประการแรก คุณเซนเนี่ยเขาเป็นพวกคัมแมกรมนะครับคแ oh. มแกรมก็คือขเขมนเชื่อสายเวียดนามเป็นผู้มีคติหรือการทำงานแบบสังคมนิยมนะครับและเข้าครองอำนาจในเขมนมายาวนานมากตั้งแต่เมื่อสี่สิบปีมาแล้วนะครับ <Okay. S 2> และก็ครองอำนาจอย่างมั่นคง ในการเข้ามาครองอำนาจในเขมรซึ่งเดิมจะเป็นพื้นที่แตกแยกกันนะครับตั้งแต่เขมรแดงเขมรสามฝ่ายเขมรสีอนุนี่นะครับ,รบแต่อุนเซนเนี่ยเขาอ,อาศัยหลักการจัดตั้งมวลชนของฝ่ายสังคมนิยมนะครับจัดตั้งมวลชนขึ้นมาต่อสู้จนสามารถครองอำนาจได้อย่างยาวนานและมั่นคงนะครับดูนะครับระยะเวลาสี่สิบปีเนี่ยอำนาจหุนเซนเนี่ยไม่มีครองกันเลยนะครับแน่นขึ้นโดยในทางการทหารเนี่ยก็เป็นหุ้นส่วนกับ เสียบันนะครับที่ถือเป็น, <c oughs> เ,ปนเป็นการประกองแบบหุ่นส่วนนะครับแบบเทียบันและเมื่อมีอำนาจขึ้นแล้วเนี่ยก็ฟื้นฟูระบอบกษัตริย์ขึ้นแต่ว่าเป็นการฟื้นฟูในลักษณะที่ฮุนเซนเป็นผู้บงการนะครับให้มีกัตรย์ทุนนะครับแต่นั่นก็หมายความว่าเขาพยายามทําเพื่อจะฟื้นฟูน ให้เป็นไปตามความปรารถนาของชาวเกเหมรนนะครับคุณเซนฟืนฟ้นฟูสถาบันกษัตริย์ขึ้นแล้วเนี่ย <c oughs> ก็ได้ซ่อมสร้างปราสาทร,ราชวังขึ้นมาใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ,รบแล้วพยายามสร้างรากฐานของสถาบันกษัตริย์กระเหมนให้มั่นคงขึ้นอืโดยคือสําหรับประเทศที่ปกครองระบอบที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ,รบเขาถือว่าจะมีเสาหลักอยู่สามเสาที่คาจุนบ้านเมืองและสถาบันนะครับ สาหลักที่หนึ่งก็คือผู้ที่มีอ่าก็เรียกว่าฐานนดอนศักดิ์ก็คือเชื้อพระวงศ์ที่สืบต่อสันติวงศ์ไม่ขาดสายนะครับนี่คุณเซนก็พยายามส่งสมนี้นะครับอันที่สองให้มีสมณศักดิ์คุณเซนก็ส่งเสริมในการสถาปนาสมณศักดิ์เพื่ออาศัยพระพุทธศาสนาอาศัยพระนี่นะครับ เป็นปากเป็นเสียงเป็นฐานคำยอ่าสถาบันกษของกัมพูชาอันที่สามก็ได้ฟื้นบรรดาศัก์ขึ้นมาถึงตั้งตัวเองเนี่ยเป็นสมเด็จอะคาลมหาบดีเตโฌงเป็นนะครับตั้งคนนั้นคนนี้เป็นบรรดาศักด์ทังนั้นนะครับของประเทศไทยเราเนี่ยตอนนี้หลังจากสองสี่เจ็ดสิบห้าเป็นต้นมาเนี่ยเราก็ถือหลักแบบเดียวกันซึ่งเราได้พยายามทําให้ ผู้มีศักดิ์ทั้งหลายเนี่ยปรากฏขึ้นครบต้วนนะครับมีการสถาปนาฐานนันดรศักดิ์ขึ้นมาโดยลําดับมีการสถาปนาสมณศักดิ์กันเป็นจํานวนมากแต่สิ่งหนึ่งที่เรายังทําไม่ได้ก็คือบรรดาศักดิ์ hmm. หลังจากคณราชายกเลิกบรรดาศักดิ์ไปแล้วถึงวันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยไม่มีบรรดาศักดิ์นะครับไม่มีสมเด็จ เจ้าพยาไม่มีสมเด็จไม่มีขุนหลวงขุนพระไม่มีออกยาเลยแต่ของอุนเซนมีททำให้รากฐานที่ค้ำจุนเนี่ยของเราเนี่ยขาดยังสู้กับเมียนไม่ได้นะครับนี่ก็หุนเซนได้ทํากันนั่นก็หมายความว่านอกจากเอาใจทหารเอาใจประชาชนแล้วเนี่ยยังเอาใจผู้ที่มีทัศน์นิยมสถาบันกษัตริย์ด้วยนะครับแต่แน่นอนละ่ะสถาบันกษัตริย์ภายใต้หุนเซนเนี่ก็เท่ากับไปดูนในหุนเซนนั่นแหละแต่แม้กระนั้นเนี่ยเราก็พยายามทําให้เห็นนะครับ ปนุนเชนจึงครองใจประชาชนและอาศัยกลไกการจัดตั้งแบบสังคมนิยมนะครับจัดตั้งมนลชนจานวนมากไม่เห็นเลยครับตามแนวชายแดนเนี่ยถึงวันนี้คนเขมรเนี่ยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้อพยพมาอยู่ชายแดนให้มาอยู่ตามแนวเขตชายแดนของไทยนะครับแล้วก็สนับสนุนให้ตั้งบ่อนให้มีรายได้นะครับมีบ่อนชายแดนไทยเขมรตั้งร้อยห้าสิบแห่งในประเทศอีห้าสิบแห่งเขมรประเทศเล็กๆในการเนมีบ่อนสองร้อยแห่ง เพื่อทำไรายได้คนพวกนี้และก็ส่งเสริมให้พวกนี้นะครับลุกล้ำดินแดนประเทศไทยทำเลือกสวนไร,นร่นาลูกกระมาลูกกะมาเรื่อยๆนะครับพอลูกกะมาแล้วเนี่ยก็เอาฐานบ้านซึ่งเป็นมวลชนจัดตั้งเนี่ยเข้ามาสนับสนุนกุ้งกองแล้วก็เอาฐานหลักเข้ามาตั้งอยู่ในแนวหลังนะครับเพื่อเป็นฐานกุ้งกองเพราะฉะนั้นคุณเซนเนี่ยเขาเป็นนักจัดตั้งหนึ่งจัดตั้งมวลชนสองจัดตั้งหน่วยจรรยุทธ์หรือหน่วยฐานบ้านสามก็จัดตั้งหน่วยฐานหลัก ที่เพื่อกุ้งรองอำนาจตัวเองนี่นะครับก็ยึดกติเหมาเจ๋อตรงนี่นะครับให้มีหน่วยองค์การพิทักษ์ศูนย์การของเขาเรียกว่า BSQ นี่นะครับ,รบถ้าเป็นของจีนก็เรียกว่าหน่วยแปดสามสี่หนึ่งนะครับคอยดูแลคุ้มครองป้องกันแต่เพราะสถานการณ์ที่มันไม่ปกติอย่างนี้คุณเซนก็กลัวว่าจะถูกยึดอำนาจเหมือนกันเพราะตอนนี้คุณเซนก็รู้เดียวความไม่พอใจเนี่ยเกิดขึ้นร้นหลํานะครับในหมู่ทหารก็มีความแตกแยกกันคุณเซนยังไม่ไว้วางใจ ปลดลูกน้องในพลติบันไปตั้งหลายคนแล้วนะครับและแม่ทัพนายกองหลายคนนี่ก็เตรียมหนีไปอยู่ที่อื่นอพยพไปอยู่ที่อื่นก็มีแล้วนะครับ,รบนั่นก็หมายความว่าขณะนี้มีรอยเล่าขึ้นในระหว่างมุนเชนกับฝ่ายทหารน,นะครับส่วนประชาชนเนี่ยก็มีปัญหาขึ้นระหว่างผู้ที่เรียกตัวกลับไปในช่วงที่เกิดทบสงครามกับไทยทําให้ปัญหาพวกนี้ยขยายวงออกไปสมรังสีเห็นปรากฏการณ์เหล่าเนี้ยก็เลยคิดหวังว่า มันจะเกิดแบบในปานโมเดล ซึ่งมันเป็นไปได้ถ้าเวลานานไปกว่านี้นะครับถ้าสถานการณ์สงครามชายแดนไทยกัมพูชายืดเยื้อไปมากกว่านี้เนี่ยตอนนี้ไม่เห็นแล้ครับทุกวันเนี่ยจะมีคนเขมนพยายามอพยพหนีกลับมาประเทศไทยเนี่ยมากบริษัทคอดี้ไบโอติกจำกัดได้ทําวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรื่องกรรวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถังเช่าที่เบตเป็นถังหมักปฎิกรยาชีวภาพแนวนอนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถังเช่าตราคอดี้ไทยให้ปริมาณสารสกัดคอเลสิปิน0.65มิลลิกรัมต่อแคปซูล นิดเดียวค,ค,คุณประสานครับขอขอขัด<ช>นิดเดียว <สะ S 1> ครับรขอแทรกนิดเดียวที่คุณประสานพูดถึงสถาบันการศึกษาซึ่งคุ่นเซนใช้เป็นเครื่องมือคุณประสานกำลังบอกว่ามันต่างกับเนปาลซึ่งไม่มีสถาบันการศึกษาถูกต้องไหมฮะใชแ<ต>แ่แต่ขเขมรมีไม่มีสถาบันการศึกษาใช่ครับตั้งแต่สองปันปเก็รู้วันนี้ว่าประชาชนส่วนหนึ่งยังนิยมกษัตร<อ>ิย์อยู่นะครับเขาก็พยายามสร้างฟื้นฟูขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ต้องต้องวาตุนเซนทำดีนะครับเรื่องนี้ทำดีแม้ว่าจะบงการจนพระมหากษัตริย์ของเขาเป็นห แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าทำดีก็ในเ็ได้ใจพวกที่นิยมกดตอบสนก็ทำให้ทำให้ประชาชนเนี่ยเขาอย่างโอเคยังไงก็ยังมีสถาบันมีศูนยครวมอ่ายังมีศูนย์รวมอะไรประมาณนี้ใช่ครับใช่ครับมันฉลาดทุ่นเซนทีนี้อีกนิดเดียวฉลาดครับที่คุณประสานพูดถึงเตียบันนะครั้งที่แล้วคุณประสานเคยให้สัมภาษณ์ผมกับน้องเหมียวว่าถ้าจะล้มหุ่นเซนได้เนี่ยต้องกองกําลังแล้วกองกําลังที่ใหญ่ที่สุดคือเตียบัน ซึ่งมีลูกชายเป็นมดิกลาวออันนี้เป็นไปตามหลักทั่วไปนะครับหมอเจ้าตรงก็บอกไว้แล้วเหมน,นันนักลัทเกิดจากกระบอกปืนทีนี้หุนเซนเนี่ย ที่แล้วมาเนี่ยเขาเป็นหุ้นส่วนอำนาจกันหุ้นเซนดูแลด้านการ<ม>บริหารการอบกอง<ม>เตียบันดูแลด้านการทหาร<ม>แต่ตอนนี้ก็มีเรื่องหลายเรื่องไม่ลงรอยกันนะครับมาถึงชั้นลูกเนี่ยก็เริ่มไม่ไว้วางใจกันให้ดูปัญหาความชัมพันธ์ระหว่างคุณมาเน็ตกับลูกชายเตียบันนะครับถ้าตรงนี้แคกขึ้นมาเมื่อไห่เมื่อน,นั้นแหละจะมีปัญหา<ม>แต่ตอนนี้หุ้นเซนก็พยายามรักษาสิ่งนี้นะครับ<ม>และเตียบันเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ร่วมงานกับหุ้นเซนมานาน เขาพอรู้แล้วว่าอำน,นาจเขาเนี่ยก็ได้จากการร่วมมือกับฮุนเซ็นนะครับเพราะฉะนั้นเตียบันเนี่ยจึงว่าจะอ่อนข้อให้หุ้นเซ็นเสมอแต่ว่าลูกน้องมันคนละเรื่องนะครับลูกน้องมันเกิดขึ้นและดำรงอยู่คนละยุคนละสมัยแล้วและตอนนี้ลูกน้องเตียบันนี่ต้องระวังตัวแจ่ผมเชื่อว่าเตียบันก็ระวังตัวแจ่ <c oughs> ลูกชายเตียบันก็ต้องระวังตัวแจ่เพราะเราดูตรงนี้เป็นหลักนะครับ ดูล,ลูกชายนะดูลูกชายนะมนเมื่อไม่ไห้ใจหานขอยเปียบบังแล้วเนี่ย<ฤ>เขาเลยต้องสร้างกองกําลังตัวเองเรียกว่าองค์รักษพิทักษ์คุณเซนนั่นแหละหรือเบ,บีสคิวนั่นแหละครับครับอแล้วตอนนี้ก็ต้องให้กองกําลังเนี่ยมาดูแลบ้านมาล้อมบ้านไว้นะครับ,รบโดยเอากองพันยานเกาะหนึ่งกองพันเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยเบียคิวเนี่ยมาล้อมรอบมาล้อมบ้านไว้แล้วก็ใช้หน่วยลบพิเศษนะครับซึ่งเป็นเบียคิวเนี่ยมาล้อมจั้นที่สองไว้แล้วก็ย้ายสถานีโทรทัศน ไปไ็ว้ยในบ้านเลยนะครับเพื่อใช้ถ้ามีการปัญหาขึ้นมาก็จะใช้สถานีโทรทัศน์เนี่ยติดต่อเชื่อมต่อเป็นหลักต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามนั่นหมายความว่าในความรู้สึกของอุนเสนเดงตอนนี้ก็รู้สึกว่าไม่มีความปลอดภัยอย่างยิ่งจึงต้องใช้กําลังทหารเป็นสองกองพันนะครับและเป็นกองกําลังที่มีอาวุธทันสมัยและก็เข้มแข็งมากมาปลอมบานตัวเอง ยายโทรทัทั์ขึ้นมาหมายความว่าเตรียมรับมือกับการยึดอำนาจเหมือนกันถ้าถโโตัวมารฝ่ายถามกับเมน้นยึดอำนาจนะครับคุณเซนก็จยใช้การคุ้มครองป้องกันของหน่วยมบียรจิวเนี่ยคุ้มครองตัวเองแล้วก็ใช้โทรทัศนี่นะครับติดต่อประชาชนเหมือนเหตุการณ์เก้ากัญญาของเราในสมัยรัฐบาลบริเตนเปรมนั่น 28, แหละปีสองแปดอ่าอ่า ท,ท้ายแล้วนี่อันนี้มันเป็นอันนี้มันยังไม่เกิดเป็นเนปานโมเดลนะครับแต่มันเป็นสัญญาณถึงความแตกเล้าซึ่งมันไม่หยุดนิ่งนะครับมันพัฒนาไปเรื่อยๆถ้าตราบใดประชาชนเดือดร้อนมากขึ้นคนงานเดือดร้อนมากขึ้นอดอยากมากขึ้นนะครับการต่อต้านก็จะมากขึ้นแต่ใช้เวลาลวอ,อีกนานไหมแต่ใช้เวลาอีกนานไหมคุณไพศาลคิดว่า ผมคิดว่าไม่ไม่เกินปีครับสภาพอย่างนี้แล้วถ้ามันเกิดขึ้นมันฟิปตาเดียวนะครับไม่เห็นเหตุการณ์6ตุลาบ้าน14ตุลาบ้านเราเหรอหรือเนปาลไม่เห็นนะครับ3วันเองก็เกิดขึ้นแม้กระทั่งในอิรานนี่ไม่เห็นนะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย3วันเองนะครับเพราะไอ้ไอ้จุดจนวนระเบิดถ้ามันสถานการณ์สุมงอมแล้วเนี่ยไอ้จุดระเบิดเนี่ยมันแค่2-3วันก็เกิดแล้วครับโอกาสที่องค์การต่างประเทศ ถ้าสมัยก่อนก็ CIA อย่างนี้จะเข้าไปแทรกแซงแล้ว่็ล้มเลยเนี่ยเป็นไปได้ไหมหรือว่าไม่มีแล้วแบบแบบนั้นไม่มีแล้วคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดในประเทศทั้งหลายที่ CIA ไม่เกี่ยวข้องนะครับ <Okay. S 2> ในข่ามันเหมือนกันวันนี้ CIA เกี่ยวข้องและผมเชื่อฝรั่งเศสก็เกี่ยวข้องด้วยเพราะสมรังสีเนี่ยไปตกลงอะไรไว้กับฝรั่งเศสมากมายนะครับ <Yeah. S 2> เช่นการแบ่งทรัพยากรในทะเลในรอบเกาะปูดเนี่ยให้กับฝรั่งเศส hmm. การะยกฐานทัพเรือที่เลียมเนี่ยให้กับสหรัฐ การยกฐานทัพนาการที่ใกลก้เกาะกงเนี่ยให้กับสหรัฐอย่างเนี้ยเนี่ยก็หมายความว่าสมรังสีเนี่ยก็เองไม่มีอะไรนะครับก็ไปตกลงยกอะไรให้ขึ้น,น,นรั้งยังจึงมีผู้บอกว่าถ้าสมรังสีมาคองเขมรนะครับประเทศเสือบร้อนยิ่งกว่าอุนเซน้วยทําไปโอเคครับเอาว่าอุลเซนนี่ไม่ปีสองปีนี้เปลี่ยนแน่ประมาณนั้นใช่ไหมครับไปแน่หรือ,อยังไงประมาณนั้นอันตรายอันตรายครับเว้นแต่เขาสามารถแก้ไขได้หรือเปล่าโอเคครับเห็นเลยครับท่าทีอุนเซนตอนนี้เริ่มเปลี่ยนไป เริ่มเอาใจอ่พรรคเพื่อไทยมากขึ้นเริ่มพูดจาในทางที่จะผูกมิตรกับรัฐบาลคุณหนูมากขึ้นโอเคทั้งกับผูต้องการจะยุติปัญหาความขัดแย้งครับต้องการให้เปิดด่านโดยเร็วที่สุดนะครับครับครับโอเคครับวันหลังมาขยายกันต่อครับกรับขอบพวะคนนะคุณภาษาร้าสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณไพศาลพุทธมงคลนะคะคุณภาษาเนี่ความรู้เยอะก็คือโดยแล้วเนี่ยคือในป่าโมเดลเนี่ยคุณภาษาบอกเกิดยากที่ ที่กัมพูชาค่ะแต่แต่ภายในหนึ่งปีเนี่ยใช่ถ้าเกิดสถานการณ์มันเลวร้ายลงไม่แน่นะไม่แน่นะคือมันจะเปลี่ยนเร็วมากนะคือนิดเดียวคือที่กัมพูชามีสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะอย่างน้อยก็ถึงแม้คุณเซนจะคุมนะแต่ชาวบ้านเขารู้สึกว่ายังมีสถาบันนะเป็นศูนย์รวมจริงเป็นศูนย์รวมแต่ในป่าไม่มีตั้งแต่ปี2008ใช่วันนี้ก็2 0 2 5แล้วใช่ค่ะก็เกือบ20กว่าปีนะคะใช่นี่คือความต่างกันอยู่นะคะยังไงก็ ต้องติดตามกันต่อแล้วค่ะเป็นเรื่องร้อนนะคะที่ใกล้ชิดกับประเทศไทยเพื่อนบ้านของเรานะคะนี่คือทั้งหมดของจับตามประเทศไทยวันนี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับ